ขออนุญาตใส่มือเฉยเพราะว่า ทานข้าวเหนียวก็จะ ใช้มือนะคะ ทานข้าวเหนียวค่ะ อร่อยค่ะ หวานอมเปรี้ยว กินสิ บ่ต้องลวกมันจังกรอบ พาไปมะเขือ บ้านข่อยเอิ้นอ่าง เมื่อนี้พ่อบ้านได้หมูตำตำตำละเอียดแล้ว พี่น้อง มะเขือเทศนะคะทำเป็นผักนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ หวานอมเปรี้ยว กินสิ มะเขือเทศ ใส่มะขามเปียก เมื่อนาจังสิใส่ อร่อยอร่อยพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยจ้าพี่น้องจ้า บ่ต้องลวกมันจังกรอบ บ่ต้องลวกมันจังกรอบ มะเขือเทศ ใส่มะขามเปียก เมื่อนาจังสิใส่ ความดันจะบ่มีพี่น้องหอมแดง อร่อย มาจ้ะพี่น้อง มาทานข้าวกับยายหนูนะคะ ก่อนจะทานข้าว ยายหนูก็จะตักน้ำมาไว้พี่น้องเอ้ยตักน้ำ หวานอมเปรี้ยว กินสิ เมื่อนี้พ่อบ้านได้หมูตำตำตำละเอียดแล้ว พี่น้อง เพราะว่าล้างแล้วเหลือจะเหลือ หอมแดง กินก็สิบ่ได้มี ไขมันม่วง เขาจะใส่มะม่วงนะคะ ความดันจะบ่มีพี่น้องหอมแดง อร่อย อร่อยจริงๆ จะพาไปพี่น้อง มาทานกันเลยนะคะ อร่อยอร่อย มาทานกับยายหนูนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ทานนะคะ เพื่อนๆ อร่อยจริงๆ จะพาไปพี่น้อง ขออนุญาตแสงมือเฉยเพราะว่า ทานข้าวเหนียวก็จะสายมือนะคะ ทานข้าวเหนียวค่ะ อร่อยค่ะ ถั่ว ถั่วเป็นผักนะคะ เพื่อนไป ถั่ว ถั่วเป็นผักนะคะ เพื่อนไปสั่ง เมื่อนี้พ่อบ้านแล้วหนูตำตำตำละเอียดแล้ว พี่น้อง เพราะว่าล้างแล้วเหลือจะเหลือหอมแดง กินก็สิบ่ได้มีไขมัน หวานอมเปรี้ยว กินสิ อร่อยจริงๆ จะพาไปพี่น้อง อร่อยอร่อยพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า พี่น้องจ้า ความดันจะบ่มีพี่น้อง หอมแดง อร่อย ขออนุญาตแสงมือเฉยเพราะว่า ทานข้าวเหนียวก็จะสายมือนะคะ ทานข้าวเหนียวค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ จะพาไปพี่น้อง มะเขือเทศนะคะ ทำเป็นผักนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เพราะว่าล้างแล้วเหลือจะเหลือหอมแดง กินก็สิบ่ได้มีไขมัน มะเขือเทศ เย็นๆ มาไว้พี่น้อง เพื่อเขาจะติดคอด้วยจ้ะเด้อ มาทานข้าวด้วยกันกับยายหนูนะคะ นี่น้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาย่าง พ่อบ้านยายหนูตำมื้อเช้านี่พี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มาทานข้าวกับยายหนูนะคะ ก่อนจะทานข้าว ยายหนูก็จะตักน้ำมาไว้พี่น้องเอ้ย ตักน้ำสวนยายหนูนะคะ ปลูกไว้นะคะ จะเป็นรสชาติเปรี้ยว เพราะว่าล้างแล้วเหลือจะเหลือ หอมแดง กินก็สิบ่ได้มีไขมัน เพราะว่าล้างแล้วเหลือจะเหลือ หอมแดง กินก็สิบ่ได้มีไขมัน มาทานกันเลยนะคะ อร่อยอร่อย มาทานกับยายหนูนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ทานนะคะ เพื่อนๆ มะเขือเทศ ถั่ว ถั่วเป็นผักนะคะ เพื่อนไป น้ำพริกปลาย่างนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ปลาย่างแล้วก็มีผักด้วยนะคะ ผักติ้ว หวานอมเปรี้ยว กินสิ อ้าว เมื่อนี้พ่อบ้าน ยายหนูตำ ตำ ตำละเอียดแล้ว พี่น้อง ใส่มะขามเปียก มื้อหน้าจังสิใส่ เพราะว่าล้างแล้วเหลือจะเหลือ หอมแดง กินก็สิบ่ได้มีไขมัน เย็นๆ มาไว้พี่น้อง เพื่อเขาจะติดคอด้วยจ้ะเด้อ มาทานข้าวด้วยกันกับยายหนูนะคะ มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาย่าง พ่อบ้านยายหนูตำมื้อเช้านี่พี่น้อง มะเขือคืนพลอย เบิ่งมันพลอยซ้ำไหน สวนยายหนูนะคะ ปลูกไว้นะคะ จะเป็นรสชาติเปรี้ยว อร่อยนะคะ ผักติ้ว เป็นผักติ้วนะคะ ยายหนูเก็บมาแต่ต้น ถั่ว ถั่วเป็นผักนะคะ เพื่อนไป บ้านข่อยเอิ้นผักไส้น้อย บ่ขมพี่น้อง แซ่บ
มาทานกันเลยนะคะ อร่อยอร่อย มาทานกับยายหนูนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ทานนะคะ เพื่อนๆ
อ้าว เมื่อนี้พ่อบ้าน ยายหนูตำ ตำ ตำละเอียดแล้ว พี่น้อง ทานให้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อน บีบในมันออก เม็ดมันออกพี่น้อง ผักติ้วค่ะ จะพาไป มะเขือ บ้านข่อยเอิ้น อย่าเพิ่งไป มาทานกับยายหนูก่อนนะคะ ขออนุญาตซ้ายมือ อร่อย อร่อยพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า พี่น้องจ้า บ่ต้องลวก มันจังกรอบ
มาจ้ะพี่น้อง มาทานข้าวกับยายหนูนะคะ ก่อนจะทานข้าว ยายหนูก็จะตักน้ำมาไว้พี่น้องเอ้ย ตักน้ำ
หิวดี เดี๋ยวเพิ่งไป อร่อย อร่อยพี่น้องจ้า
ขออนุญาตแสงมือเฉยๆ เพราะว่าทานข้าวเหนียวก็จะซ้ายมือนะคะ ทานข้าวเหนียวค่ะ อร่อยค่ะ
ความดันจะบ่มีพี่น้อง หอมแดง